สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำบะหมี่เกี๊ยวน้ำนะคะ ซึ่งเป็นเมนูที่เด็กๆชอบ ก่อนอื่นเราก็มาล้างหมูก่อนนะคะ ซี่โครงหมูนี่ประมาณหนึ่งกิโลค่ะ ทำความสะอาดด้วยเกลือนะคะ เกลือจะช่วยล้างเลือดเลือดในหมูออก ล้างประมาณ สี่ห้ารอบค่ะ เราหมักเกลือซี่โครงหมูแล้วนะคะ เราก็ล้างน้ำออกครั้งหนึ่ง แล้วก็ เอาน้ำเดือดๆนะคะ แล้วก็เทน้ำออกนะคะ เทน้ำออก ก็ตักหมูใส่ลงไปน้ำที่เกลือค่ะ ประมาณสองช้อน เราใส่ไปก่อนนะคะ แล้วเราชิมทีหลัง เราก็ช้อนฟองออกนะคะ เพื่อจะให้น้ำซุปเราใสๆ เดี๋ยวสักพักหนึ่งเราก็จะเติมผัก ให้น้ำซุปของเราหวานยิ่งขึ้น หัวหัวหอมใหญ่ลงไปสองลูกนะคะ แล้วก็หัวไชเท้าหนึ่งหัวน้ำซุปจะได้หวาน ใส่รากผักชีด้วยนะคะ หลังจากนั้น เราก็คอยช้อนฟองออกเรื่อยๆค่ะ ไปประมาณหนึ่งชั่วโมงน้ำซุปของเราก็จะเริ่มใสแล้วนะคะ แล้วก็เคี่ยวต่อไปอีกประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ ก็จะมาทำส่วนผสมของ หมูที่ใช้ห่อเกี๊ยวนะคะ นี่เราสับหมูเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ใช้หมูประมาณ เท่านี้นะคะ เพราะว่ากุ้งเรามีใส่กุ้งด้วยนะคะ เพื่อจะได้ หวานหอม อ่าแล้วก็บี้ๆก่อนนะคะ นี่เราก็ใส่กุ้งลงไป ในหมูสับกับกุ้งสับเนี่ยเราจะใส่เกลือกับซีอิ๊วแล้วนิด ประมาณนึงนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่ น้ำมันหอยหนึ่งช้อน น้ำมันงาสองช้อนนะคะ แล้วก็น้ำตาลทราย ปลายช้อนนิด จากนั้นเราก็ใส่พริกไทยนะคะ ได้หอมๆใส่หมดเลยนะคะ จะได้หอมๆค่ะ แล้วก็เตรียมแผ่นเกี๊ยวสำหรับห่อค่ะ ก็จะมีแผ่นเกี๊ยวแล้วก็มีน้ำไว้ ติดแผ่นเกี๊ยวนะคะ ก็ตักหมูห่อแผ่นเกี๊ยวก็ง่ายๆเลยค่ะ ใส่หมูแล้วก็ทาน้ำตรงนี้นะคะ แล้วก็ห่อค่ะ เราก็จะได้ได้ประมาณสี่คนนะคะ ถ้าส่วนที่เหลือเราก็ ห่อเก็บไว้ใส่ตู้เย็นไว้กินวันต่อไปก็ได้นะคะ ตอนนี้เราก็จะมาลวกเกี๊ยวแล้วนะคะ พอน้ำเดือดอ่อนๆเราก็ลวกผักก่อนนะคะ นี่ได้แล้วค่ะ ต่อไปก็จะ เกี๊ยวเราก็ลูบบะหมี่ไปด้วยนะคะ เกี๊ยวลอยแล้วก็สุกแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะมาเติมเครื่อง โรยหน้าก่อนนะคะ เราจะเติมน้ำ กระเทียมกรอบมากเลยค่ะ เติมผักนะคะ ผักชีต้นหอม แล้วก็ตังฉ่าย เราเติมน้ำซุปเลยค่ะ น้ำซุปของเราก็จะมี หมูสับนะคะ หมูสับ ลูกชิ้น ใส่หัวไชเท้าด้วยนะคะ แล้วก็ตามด้วยซี่โครงค่ะ หาซี่โครงก่อนนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วนะ